ดีจ้า อ่าฮะเอาเป็นแนวนอนแล้วกันเนาะแนวนอนน่าจะโอเคกว่า สวัสดีจ้าดูสภาพพื้นหลังของบ้านผมสิ นี่คือห้องรีวิวของผม วันนี้เราจะมาอยู่ในช่วงรีวิวเว้ย ผมสั่งไอ้นี่มาจาก Lazada เขาเคลมว่าเป็นของแท้ผมก็เชื่อว่าเขาเป็นของแท้ อ่าฮะ เฮ้ยชิบเป๋ง ดูเขาสิ เขามีลูกอมแถมให้ผมด้วยโคตรเท่เลย ผมสั่งมาเป็นร้อยเป็นร้อยพันปีไม่เคยมีลูกอม ผมจะอ่านให้ฟังนะครับผม Upper Book Thailand อ๋ออันนี้อยู่นี่ ขอบคุณมากที่ซื้อสินค้าจากฉันฉันมีความ สุขมากเลยได้โปรดได้โปรด อ๋อรีวิวเขาบอกให้รีวิวหน่อยแล้วก็ส่งไปให้เขาหน่อย โอ้ขอบคุณมากครับนี่ผมรีวิวให้เขานะครับรีวิวให้แล้วนะแล้วเดี๋ยวผมส่งไปให้เขานะ ไม่รู้ว่าผมส่งได้หรือเปล่าแต่ผมจะรีวิวให้ ขอบคุณลูกอมมากนะครับสุดยอดลูกอมมะนาวซ่า ลูกอมมะนาวซ่า <laughs> เดี๋ยว คนละเรื่องเราไม่ใช่รีวิวเรื่องลูกอมไม่ใช่เหรอเรารีวิวเรื่องไมโบย่านี่วะ ในท้องตลาดมีคนรีวิวกันเยอะแล้วนะครับผมราคา200กว่าบาทนะครับผมถามจริงเหอะคุณรีวิวบ้าอะไรของคุณโบย่าราคามันไม่ใช่200กว่าบาทเว้ย คือเราเป็นคนไทยนะเว้ยเราอย่าแบบว่า อะไรนะ ผมไม่เห็นไม่ชัดเดี๋ยว เราจะแบบว่าเฮ้ยซื้อของถูกไว้ก่อนแล้วแม่งของคุณภาพไม่ดีแต่มีคนแกะโบย่าของปลอมนะเขาบอกว่าโบย่าของปลอมเนี่ย ใช้ได้เหมือนกัน แต่ผมบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าคุณซื้อคุณซื้อโบย่าของแท้ไปเลยทำไมวะทำไมคุณต้องซื้อโบย่าของปลอมด้วย นี่โบย่านะ โบย่าแท้มันจะมี ตัวไอ้นี่อยู่นี่ ตัว search code อยู่ตรงนี้ search code อยู่เดี๋ยวผมจะไปสแกนดูว่ามันจะเป็นของแท้ไหมถ้ามันไม่ใช่ของแท้ก็ผมจะไปเขวี้ยงใส่หน้าร้านแม่งเลย ถ้าไปนั่นพี่ตายแล้ว เรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่ามีคนบอกว่าเปิดกล่องทางด้านบนจะดูสวยกว่าใช่ไหมไม่ผมไม่มีอุปกรณ์ <laughs> ผมสั่งมาอยู่ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ของแท้ของแท้มีอะไรบ้างของแท้มีกล่องเปล่าๆนะซึ่งไม่เกี่ยวอะไร อ่าฮะอ่าฮะ แล้วก็มีคู่มือ คู่มือนี่มีทั้งภาษาอังกฤษ แล้วก็ ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็มีภาษาจีน นี่คือคู่มือ ง่ายๆก็คือมีปลั๊กหนีบมีหนีบตรงไอ้นี่ฮะเออฮะอืออือเออเออเขาบอกว่าให้ห่างประมาณ 20-25 เซนติเมตรประมาณ 8-10 นิ้ว จากหน้านะเขาบอก เดี๋ยวผมจะลองทดสอบไมค์ดูให้ฟัง ไม่ต้องอินสตอเลยทีเดียวเชียว นี่โอเค แล้วก็มีคู่มือรับประกันนะครับ คู่มือรับประกันจากซินเซนเจส บรเตอร์เอ็นเรซิน ลิ้นรัวชิเบงเลย ปั๊บ อ่าฮะ นี่ limited นะผมว่าซองกันชื้น อย่าลืมเก็บสะสมไว้นะซองกันชื้นนี่ดีมาก จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะว่าซองกันชื้นเนี่ยส่วนใหญ่ทิ้งกัน จริงๆควรเก็บไว้เพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่ โดนความชื้นมากๆไม่ได้ อย่างผมเนี่ยอยู่ติดทะเลเนี่ย ผมจำเป็นต้องมีเลย ไม่งั้นมันจะ พัง ในถุงนะครับ ในถุงก็มี โฟมซับเสียง โฟมซับเสียงเนี่ยใส่เข้าไปในไมค์เลย จบ เฮ้ยไมค์เล็กกว่าที่คิดอีกแล้วนะ โฟมซับเสียง อย่าสนับสนุนนะ ซื้อของแท้ดีกว่า อย่าไปซื้อของปลอมเลย เพราะว่าถูกกว่า200เอง 200คุณ ถ้าคุณทำช่อง YouTube หรือทำอะไรอ่ะ ถูกกว่า200อ่ะ มันใช้ได้นานนะ มันมี การันตี1 ปีด้วย แล้วนี่กิฟแน่นมากนะ ผมบอกเลย อ้าวชิเป่งกูหนีบผิดอัน หนีบอันบนสิ แน่นเกินเพราะคุณหนีบไม่ได้ เดี๋ยวเซ่หนีบเข้าไป ได้ละ โชะแล้วก็หนีบนะครับ หนีบปั๊บ หนีบปั๊บ อ้าวเฮ้ยหนีบผิดด้าน ต้องหนีบด้านนี้นี่ฝ่า หนีบปั๊บเรียบร้อย คุณจะได้แล้วนะครับผม แต่ ข้อเสียอย่างหนึ่งของไอ้ตัวนี้ที่หลายคนบอกก็คือ ไมค์มันยาว6เมตร ไอ้สายไมค์มันยาว6เมตรนะครับผม ซึ่งไอ้นี่มันไม่มีปัญหาหรอก อันนี้หมุนได้นะ วัสดุนี่ทำจาก ของแข็งอะผมว่า เขา ปัดทอง แล้วก็เขามีฐานแถมให้ผมนะครับผม อันนี้โบย่ารุ่น โบย่ารุ่นอะไรวะ โบย่ารุ่น M1 นะ ใครจะซื้อนี่สั่งซื้อได้จาก Shopee เดี๋ยวเอ้ยจาก Lazada ทุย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 ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะจ๊ะ ฮะ บวกลบเอาบวกเข้านะฮะอ่าฮะอ่าฮะบวกเข้าสิลูกเข้าสิลูกเข้าเข้า โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยงอมีงอ อ่าฮะไมค์มันจะมีอยู่2ส่วนนะคือตัวสมาร์ทโฟนจากที่เห็นนะ ชัดไหม ไม่ชัดอีก กล้องหน้าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดไปกล้องหลังให้ แป๊บนึงนะจ๊ะ อ่าฮะ ตัวนี้จะมีคาเมล่าคือใช้กับไอ้นี่กับปิดนะครับผมแล้วก็เปิดสมาร์ทโฟนคือล่างสุดสมาร์ทโฟน ซึ่งผมจะไม่ได้ยินเสียงนะว่าไมค์นี้มันเป็นเสียงยังไง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ถ้าเราจะปรับไมค์เราจะได้รู้ว่าไมค์มันเสียงยังไงบ้างนะ เสียงใหม่อีกรอบหนึ่งผมได้ทดสอบอีกครั้งฮัลโหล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  ก็จะ บางครั้งก็จะผิดพลาดบ้างหรืออะไรบ้างนะเขาบอกว่าถ้าเราไมค์ไว้ตรงนี้นะ ไมค์ไว้ตรง ในพื้นที่บรรยากาศปิดๆใช่ไหมครับ มันจะได้ยินเสียง เดี๋ยวผมทำคลิป ASMR ให้คุณฟังแน่นอนนะครับผมโดยการ <coughs> กินมาม่าเป็นคลิปแรกโอเยบะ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  ขอบคุณนะครับที่ติดตามก็เดี๋ยวผมจะส่งไปให้โบย่านะไอ้ส่งไปให้ไอ้นี่ คือตอนใส่ถ่านอะ มันจะมีปัญหาตอนใส่ถ่านนิดหน่อยนะผมว่าอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาละอย่างอื่นก็สบายๆเรื่อยๆ ใส่ถ่านโคตรยากเลยครับพี่